อ่ะโอเค ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Kawphad นะ ในเกมเอ่อชิซางออนไลน์เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเอ่อเมืองจะครบเลยนะ เดี๋ยวเราพาทัวร์กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ที่เมืองครบอะหมายถึงว่าแบบโนวิดไอ snow camp อะไรเดี๋ยวจะครบเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าอ่ะให้เห็นภาพเนาะ วิธีเข้าก็เหมือนเดิมฮะใส่ username แล้วก็รหัสมันอะไรก็ได้แล้วแต่ นะฮะ นี่แต่ว่ามันจะมีแบบ สร้างตัวละครแบบนี้ด้วยนะทุกคนดูดิมันทำให้เราแบบเฮ้ยสิบสองหางว่ะอะไรเงี้ย <laughs> นี่แล้วก็เลือกฮะอะไรอย่างงี้ character name เปลี่ยนเป็น Kawphad แล้วกันนะครับผม แล้วก็ create hero อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละครบ้างแล้วกันนะเพราะว่าเราได้จับแค่ตอนนั้นจะมีแค่ปลาปลา แกะแล้วก็ตุ่นนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเอ่อกระต่ายแล้วกันผมกระต่ายวะเป็นสีได้ไหมยังเปลี่ยนไม่ได้เนาะก็เป็นเวอร์ชัน beta ที่เขาพัฒนามานะเพราะว่ายังไม่เสร็จอันนี้คือผมไปขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วว่าเออขอเอามาอัดคลิปได้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกว่าได้เนาะเฮ้ยทุกคนตาเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนได้ได้เปลี่ยนได้ได้ดูดิดูดิเฮ้ยจริงอะอันนี้เป็นเวอร์ชันที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะก็ขอผมขอเขาใต้คลิปแหละแต่เขาบอกเออยังไม่ค่อยอยากให้เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จอะนะก็เข้าใจครับแต่ผมก็ขออนุญาตได้แล้วละนะฮะ โอเค โอเค นี่คือสิบสองครั้งออนไลน์เวอร์ชันนี้นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่างานดีมากๆนะ รอบนี้คือดีมากๆดีจริงๆยังกดได้แค่ เอส หนึ่ง นะ งานดีมากฮะรอบนี้ คือทุกอย่าง ครบไปหมดเลยนะ นี่ดูดิ มันดูแบบสิบสองหางจริงๆเลยอะทุกคน เปลี่ยนตัวไม่ได้ไม่เป็นไร โอเค นี่ดูดิ ทุกอย่างครบอะ เอ็น พี ซี ครบเลยดูดิทุกคน <laughs> นาซาก็อยู่นะ ทุกอย่างครบฮะ แพนด้าแดงอะไรเงี้ย คือมีฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป โนบิทาวก่อนแล้วกันนะ เมืองแสงเราคงคุ้นเคยกันละ เอ้ย ไม่ใช่ ไอเนี้ย ไอพวกเนี่ยเราคงคุ้นเคยแล้วเนาะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ โอเค ไป เนี่ย โอ้โห แต่เข้าใจนะว่าความว่ามันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะ อาจจะบั๊กหรืออะไรแล้วแต่นะ แต่ว่าทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนกับสิบสองหางทุกอย่างเลยนะครับผม เนี่ย อาจจะบั๊กไปหน่อยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปโคลอสเซียมดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ โคลอสเซียมดันดีไหม อาจจะบั๊กก็ได้นะ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกรอบ ดูดิทุกคน ดูดิ <laughs> มันดีมากเลยอ่ะ ตอนนี้พื้นอาจจะบั๊กอ่ะ น่าจะเป็นที่พื้นนะที่มันบั๊กอยู่ เป็นแค่ที่พื้นแบบพวกดีไซน์อะไรเงี้ย ดูดิทุกคน โอ้โห อย่าตีได้อะ อย่าตีแบบ โอ้สวิงเลยอะ <laughs> อ่า เราหอมปากหอมคอเนาะ อาจจะไม่ได้เยอะเกินไปหรืออะไรแล้วแต่นะ เป็นเลเวลหนึ่งที่ใส่ชุด standard ได้นะ <laughs> อย่างเจ๋งอะ ลาซาน อันนี้กดได้ปะไม่ได้ได้เนาะเดี๋ยวเราหาวิธีไปแล้วกันรู้สึกว่าไปแบบอื่นได้ด้วยฮะ ถ้าได้เห็นในกลุ่มนะที่สหออนไลน์นะ อ่าคงไม่ใช่บั๊กแหละเขาคงแบบ แบบมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์อะเนาะเราต้องเข้าใจเขาด้วยฮะ เมืองแสงครับผม ในเวอร์ชันก่อนที่ผมลงไปตอนแรกก็จะมีแค่เอ่อ แคมป์เนาะเป็นแคมป์เอ่อ แคมป์กิวอะฮะ อันนี้ก็แบบมีครบทุกอย่างฮะ เมืองแสงก็เข้ามาได้นี่ฮะ ก็ เขาจะเรียกตัวข่าวเวอร์ชันนี้ว่า Twin Tales Offline นะครับผม ก็ด้วยความเป็นแบบเราเข้ามาคนเดียวเนาะเขาได้แค่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่เจอเพื่อนไม่เจออะไรแต่ก็ ทำให้หายคิดถึงได้ เยอะอยู่นะ ดูดิเพราะว่ามันครบทุกอย่างเลยนะครับผม ครบหมดเลยนะ ไปเราไปจุดต่อไปดีกว่าครับผม โอ้โห ครบ ถ้วน ทุกกระบวนการ คือจะบอกว่าแบบ <laughs> คือตอนแรกอ่ะจะแนะนำคุณดูว่าแบบเออเราไปโรงงานที่สองหางใน ดี อาร์ ซี ดูนะอะไรเงี้ยแต่นี่แบบมาทดแทนทุกอย่างเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยนะ แถมแบบเป็นตอนกลางวันด้วยอะไรเงี้ย เราหาท่าบูดัสหน่อยดีกว่าไม่ได้มานานเลยท่าบูดัส ดี ขยับด้วยนะอันนี้ไม่ใช่ตัวละครที่เป็น เอ็น พี ซี อ่ะจะขยับได้ด้วยนะ ดีมากเลยฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราแวบตรงนี้นิดนึงนะ น่าจะเข้าได้แหละหอสมุดเนาะเป็นที่ซื้อตำรายัด อะไรต่างๆนะครับผม ไป อ่าเข้าได้อีโอเค ผมก็ผมเคยปีนขึ้นไปด้านบนเลยนะ เฮ้ยปีนได้ โอ้ my god ผมจำชื่อคนนี้ไม่ได้วะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ละชื่ออะไรแล้วนะ แล้วออกไงเนี่ย อ้าว ออกไง อ๋อคลิกซ้ายโอเคโอเคโอเคทุกคนต้องคลิกซ้ายนะครับพอเข้ามา <laughs> คลิกซ้ายที่ประตูอะ <laughs> แหมใจหายเลยนึกว่าจะออกไม่ได้ซะละ ไป เราไป เราไป สวนแสงนะครับผม พาทัวร์พอเหมาะเนาะจะได้ไม่นานเกินไปนะฮะ นี่ฮะ pet shop นะครับผม มีเหมือนเดิม อยากลอยกระทงที่นี่จังเลยถึงจะผ่านมานานแล้วก็เถอะนะ ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าวางแสงคือได้หรือเปล่า ได้หรอ ได้แหละได้แหละนะฮะ อยากเจออิทารุจัง อิทารุหล่อมากเลยอะสำหรับผมอะ <laughs> เราก็มาบายอีก สวยเกินไปนะเนี่ยสวยเกินไปแล้ว สวยจริงๆฮะ คือมันดูดีมากๆเลยนะทุกคน เอ่อผมอยากหันกล้องขึ้นบนจัง ไม่ได้แฮะ มันทำให้เราหาคิดถึงได้สักพักเลยนะไปป้อนไปป้อนกุ้ง <laughs> ท่านเดกุน่าจะอยู่นะ ที่เราตบไป <laughs> อ่าอยู่ฮะ ขึ้นทางนี้ เชแสงขอดูหน้าเชแสงก่อน เออเชแสงอยู่ครับผม อย่าหันกล้องลงอ่ะเชแสงอยู่ฮะ เอาไปดูละว่าเชแสงอยู่นะครับผมผมก็เตอร์อ่ะผมขอเลือกตัวละครใหม่แล้วกันนะแบบออกเข้าใหม่อะไรเงี้ย จะได้แบบเล่นกระต่ายบ้างนะอย่าเล่นกระต่ายนะเดี๋ยวผมหาวิธีเข้าไปแมปอื่นบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันเข้าทางไหนได้บ้างนะน้องกระต่ายไม่มีหมวกแฮะเสียดายจัง มันไปทางนี้ได้ไหมเนี่ยทาง กาซา อ่าได้นี่ทุกคน นี่ไง อ่ะเราผ่านทัวร์ทีละอย่างเลยอ่ะไป เราไปที่ เมืองหิมะก่อนเลยนะฮะทุกคน เมืองหิมะที่ทุกคนต้องมาลงชาบูกันนะฮะ ครบทุกอย่าง โอ้โหทุกคนมันแบบมันดีมากเลยอะ ดูดิทุกคนคิดถึงอะคิดถึงมากเลย โอ้โหทุกคน มันน่าจะทำให้ทุกคนหายคิดถึงกันได้นะผมว่า สุดๆเลยล่ะ ถ้าทำเป็นตัวเกมไม่เล่นได้นี่น่าจะดีมากเลยนะแบบเก็บเวลคนเดียว ยอมเล่นคนเดียวอะเอาจริงนะ เฮ้ยมีเสียงด้วยทุกคน ฟังดู ฟังดู ใช่ไหมมีเสียงแล้วทุกคน ไหนๆไปลงชาบูดีกว่านะฮะ <laughs> ลงได้ไหมเนี่ย ลงได้นี่คือดีเลยนะเข้าไปเลย <laughs> ได้ไหมไม่ได้นะฮะน่าจะแบบเวอร์ชันพัฒนาอยู่แหละนะฮะคือเขาไม่อยากให้ผมเอามาลงคลิปเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามัน ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมแต่ก็ ขออนุญาตมาแล้วแหละนะฮะ ก็ คนที่ทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ประสงค์ที่จะออกนามอีกแล้วนะฮะก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสูงสิงใครนะที่ถ้าที่ได้ยินมานะฮะ ก็รู้สึกดีมากเลยนะที่เขามาทำให้แบบนี้รู้สึกปลาบปลื้มในตัวเขานะฮะ ทะเล โอ้ทะเลแสนงาม นะฮะ สมัยเล่นใหม่ๆเนี่ยคือผมคบกับแฟนตรงนี้นะแฟนคนแรกในชีวิตจริงแล้วก็ในสองหางด้วยนะครับผม คบกันตรงนี้นะคบกันบนเขาเนี่ย <laughs> ลุงจามัน ทุกอย่างคือครบมากเลยฮะ จริงๆนะครบแบบครบถ้วนอะนะฮะ ก็มันมีบางจุดที่แบบ อะไรบ้างอะไรบ้างแต่แบบเราเข้าใจนะว่าเป็นเวอร์ชันที่แบบยังไม่เสร็จทีนะ คือทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆแล้วฮะ ที่ถืออะไร ลงดำน้ำใช่ไหมเขาเรียกเออ <laughs> ลงดำน้ำนะฮะ ไปเราไปที่ต่อไปกันดีกว่าโอ๊ยติดต้นหญ้า ติดต้นหญ้าเฉยเลยอะเหนื่อยที่วิ่งกลับเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> แต่คุ้มค่าครับ พูดเลย ไปเราไปต่อไปก็คือทะเลทรายนะครับผม โอ้ขาวจั๊วะ ดูดีอยู่นะ ทำไมรู้สึกดูดีกว่าสิบสองขางจริงๆ <laughs> โอ้ดีมากเลย แล้วไงมาโอมาโอด้านหลังมาโอ <laughs> มีเสานี้อ่าเสานี้ขึ้นไปได้โอเค ถือว่าครบถ้วนนะ แต่ทรายต้องแก้นิดหน่อยนะเพราะว่าของจริงก็คงไม่ใช่แบบนี้แหละ มันรู้สึกว่าน้ำตาลกว่านี้นะ เออเหอะคิดถึงจังเลยคิดถึงมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าไอ้ของพวกนี้มันทำให้เราคิดถึงน้อยลงหรือมากกว่าเดิมนะครับผม ลิ้น <laughs> เราไปเมาได้ปะ เอ๊ะ มันไม่ได้ปะ เฮ้ยได้ได้ได้นี่ไงอ่ะอ่ะติด มันต้องมีสักทางที่แบบเราไปได้ดิวะ โอ้ยอยากให้คนทำพาไปได้มากเลยอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย รู้สึกอยากให้เขาพาไปได้มากไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปทัวร์ตอนที่แบบเขาทำเสร็จแล้วอีกทีนึงนะ ไปเรากลับไปอีกที่นึงกันดีกว่านะครับผม ต่อไป แคมป์ใต้ดินนะครับผม คิดว่าแบบในเนี้ยน่าจะเปลี่ยนตามที่แบบ เอ่อเป็นเวอร์ชันล่าสุดของสิบสองหางเนาะคิดว่านะคิดว่าแค่คิดเฉยๆเพราะว่าตอนเราไปตรง ตรงเอ่อเขาเรียกนะวางแสงอะเอสโรไม่อยู่แล้วนะครับผม อ่า ครบถ้วนนะครับผม ถ้าให้ดีน่าจะมีรถไฟโผล่ตรงนี้ นะครับผม ใช่ไหม แต่มันหมุนมุมกล้องไม่ค่อยได้วะ อาจจะพลาดอะไรนิดหน่อยไปนะ เดี๋ยวเราลองไปเช็คตัวนี้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีกลับ ไม่มีก็กลับ รู้สึกมีสักที่มันเป็นทางลงดันแต่ผมจำไม่ได้วะไม่ได้เข้ามานานเกินไปทางไหนแล้ววะทุกคน ผมมาอยู่ผมมาอยู่ที่อยู่ที่ไหนเนี่ยผมรู้สึกผมเดินมาลึกมากเลยมันก็ไปไหนอะ หรือมันปิดไว้เฉยวะ อ๋อมาอยู่นี้อ่าโอเคจำได้ละ อันนี้คือไปได้ไหมวะจำไม่ได้วะ รู้สึกว่าติดเออโอเค ไปกลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคน ผมตกแมป แล้วคือแบบผมต้องออกเข้าใหม่อ่ะเพราะว่ามันขึ้นมาไปได้จริงๆโอเคเราจะถือว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปพาทัวร์แมปแล้วก็เป็นคลิปที่เราต้องแก้จุดบั๊กด้วยนะฮะผมว่านะ รู้สึกว่าดีมากเลยนะครับผมคุณสามารถเอาคลิปนี้ไปแก้ส่วนที่พลาดได้เลยนะครับผม <laughs> อ่า ถือว่าครบนะฮะถือว่าครบเลยตอนนี้ เจ๋งฮะ ต่อไปที่ต่อไปดีกว่าเนาะ ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายละเพราะว่า เป็นข้ามเอ้ยข้ามว่ะ แคมป์ต้นไม้นะฮะคลิปนี้คงนานมากๆนะ <laughs> แต่คงไม่ใช่ว่ามันทรมานคนดูด้วยการดูคลิปนานๆหรอกเพราะว่าเป็นคลิปที่สองหางทุกคนน่าจะรักกันอยู่แล้วนะสงสัยว่านี่มันจอดไงวะในเมื่อมันแบบ พุ่งขึ้นบนแล้วมันลงมาไงวะ <laughs> อ่าทีท้า ถ้ามากกว่านี้คือเข้าด่านได้ก็คือดีแล้วฮะ สุดๆแล้วจังหวะนั้นนะ ตรงนี้โอ้โห คือมีครั้งหนึ่งที่กิวผมอะมานั่งกันอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยแล้วแบบดีมากเลยนะเพราะว่ามันแบบสวยอะคือนั่งอยู่เนี่ย ไม่ได้มีภาพให้นะคอมมันโดนล้างมานะฮะคอมสมัยเก่าอะ แบบ ไอ สองเงี้ย <laughs> mission สุดท้ายของในสองหางก็จบอยู่ที่นี่ฮะ ครับหลายๆคนนะ อาจจะมาอยู่ตรงนี้นะผมไม่ค่อยอยู่ตรงนี้หรอกครับแต่แบบนานๆมาทีก็คือแบบ ทุกคนก็อยู่ตรงนี้กันนะ บางคนก็มาอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยมันจะไม่ครบไม่ได้ ถ้าเราน่ะ ยังไม่ปีนบ้านต้นไม้นะฮะ <laughs> ไม่นะ เราต้องใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น โอเค มันเดินเร็วกว่าปกตินะ นี่ฮะ มาทำไม อืม ดีมากนะฮะ ดีมากๆเลยนะครับผม โอเค ก็ผมขอขอบคุณ คนทำมากๆนะฮะ ก็เขาก็ให้เรียกว่าบุคคลนิรนามแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะฮะ ที่ทำมาให้เรารับชมกันได้เข้ามาเดินเล่นกันนะฮะ ถือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม ทำให้เราได้ สัมผัสไออุ่นของสิบสองขากันอีกรอบนึงเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ฮะ เพราะว่านี่คือสิบสองหางออฟไลน์ แล้วก็เป็นที่สุดท้ายแล้วที่ผมพามาดูเนาะ เพราะมีแค่นี้แหละนะฮะ ถ้าพลาดตรงไหนหรืออะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ไว้เจอกันครับ